สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพ้อกันใน EP ที่ 7 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโป่งธรรมดาไม้ขนุนทอง3สาย สำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นตูดโค้งนะครับ ตูดโค้ง หัวโค้งปลายแหลมนะครับ จะไม่มีหัวนาคนะครับ เป็นพิณโป่งธรรมดาไม้ขนุนทองล้วนนะครับ สำหรับไม้ขนุนชุดนี้นะครับ เป็นไม้ตายยืนนะครับ อาจจะมีห้อยแมงแน่นะครับห้อยแมง แต่ว่ากับบ่มีผลกับการใช้งานนะครับ ผมอุดกาวด้านนอกด้านในอย่างหนาแน่นนะครับ ผมมีผลกับการใช้งานนะครับ ผมว่ามันมองเป็นว่าเป็นลวดลายอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตูดด้านหลังนะครับ เรื่องเสียงไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับไม้ขนุนนะครับ ข้างหลังสวยนะครับข้างหลังลายไม้สวยงามเลยนะครับ บ่มีตำหนินะครับสำหรับแผ่นหลัง เป็นไม้ตายยืนนะครับตายหมาดนะครับ เกือบ 100% แล้วนะครับก็อยู่ประมาณจัก ตีไป 70% นะครับความแห้งนะครับ ก็ระวังนะครับความร้อนนะครับอย่าไปใกล้ความร้อนนะครับ เก็บไว้ที่อุณหภูมิปกตินะครับประมาณจัก 3-4 เดือนนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับเอาไว้ในหน้ารถนะครับ หน้ารถที่เอาไปตากแดดนะครับระวังนะครับ แป้น fingerboard จะเป็นไม้พยุงนะครับหย่องไม้พยุง เหล็กขันคอปรับได้นะครับ การฝัง fret ของผมนะครับผมจะฝังแนบสนิทกับแป้น fingerboard นะครับจะไม่มีการขัดการตะไบนะครับ fret ทุก fret แนบสนิทนะครับ action ต่ำนะครับ action ต่ำเล่นง่ายสบายมือไม่เจ็บมือนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเป็น เอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่นี่นะครับผมจะมาให้ฟังเสียงนะครับ มาฟังเสียงกันเลยครับ นะครับผ่านไปนะครับ เสียงก้องกังวานนะครับบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่มักเสียงก้องกังวานเสียงใหญ่ๆดังไกลนะครับ บ่ต้องดีดแห้งนะครับเสียงพุ่งนะครับ ตอบสนองการเล่นเป็นอย่างดีนะครับเล่นง่ายๆแบบนิ่มนิ่มนวลนะครับ เล่นนิ่มนวลบ่ต้องใส่แห้งหลายครับนี่ เห็นไหมครับ เสียงดีนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ งานละเอียดนะครับงานละเอียด ทุกซอกทุกมุมนะครับผมคัดให้อย่างดีนะครับ จะเป็นโทนนะครับ กึ่งเงากึ่งด้านนะครับแต่ว่าจะออกไปทางเงาหลายกว่านะครับแต่ว่านานๆไปนะครับลูบไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ เป็นสีด้านไปเองนะครับ เสียงมันจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับไม้ขนุนนะครับ ยิ่งนานก็ยิ่งพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่อยากได้เสียงแบบก้องกังวานนะครับโยนๆสไตล์พิณโบราณนะครับตัวนี้นะครับจบเลยครับ หลีกเลี่ยงนะครับอย่าให้หลุดมือนะครับอย่าให้หลุดมืออย่าให้กระแทกกับสิ่งของนะครับเพราะว่า ไม้ขนุนนะครับ เป็นไม้ที่แข็งนะครับแต่ว่าเปราะนะครับแต่ว่าเปราะถ้าหักง่ายนะครับ แต่ว่าเรื่องแข็งเรื่องการบิดนี่ก็ จะเป็นข้อดีของเขาอยู่นะครับ แต่ว่าอย่าให้ไปกระแทกอย่าให้หลุดมือนะครับ พยายามรักษาดีๆนะครับจะเล่นกันไปยาวๆนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเปิดคลิปเข้ามาพอนะครับ สนใจอยากได้พิณ คุณภาพดีๆไว้เล่นจักโตนะครับก็โทรเข้ามา พูดคุยมาสอบถามได้นะครับกับเบอร์โทรที่ผมพิมพ์ไว้อยู่หัวข้อเรื่องนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับมาสอบถามมาพูดคุยนะครับมาเบิ่งรายละเอียดกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ